สวัสดีครับผม ร้าน BR SKIRT นะครับ วันนี้พามาชม Mazda สอง นะครับ คันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ใส่สเกิร์ตรอบคัน Matrix นะฮะ อ่าเนี่ยครับผมชิ้นหน้าตัดดำแดงนะครับ ข้างหน้าชิ้นใหญ่นะครับ ดีไซน์หน้าใหญ่แบบนี้นะฮะ ด้านข้างสอดใต้ประตูนะครับ คันนี้ด้านหลังมาแบบท่อคู่นะครับ ด้านขวาออกจริงนะครับ ด้านซ้ายท่อหลอก ตรงกลางมีไฟเบรกจริงให้นะครับ เหยียบเบรกแล้วไฟติดนะครับ แล้วก็เปิดไฟหรี่ไฟติดด้วย เป็นสอง step นะครับ ตรงกลาง ตัวตัวนี้สวยนะครับ งานดีไซน์สปอร์ตลงตัวดีนะครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจแต่งแบบนี้ทักมาร้าน BR SKIRT นะครับโซนมหาชัยพระรามสองนะครับผม วันนี้ก็ไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ